สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เวกเตอร์สามมิตินะครับ คณิตศาสตร์เพิ่มเติม วันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้นะครับ คือเรื่องการนำความรู้เกี่ยวกับเวกเตอร์ในสามมิติไปใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหาที่เขาใช้กันนะครับ ใช้เวกเตอร์ในการแก้ปัญหาเนี่ย ก็จะมีอยู่สองวิธีหลักๆ คือ หนึ่ง คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ กับอีกอันนึงคือการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ซึ่งก็จะมีสูตรอยู่สองสูตร ก็คือในการใช้เวกเตอร์นั่นแหละ ไปดูอันแรกครับ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน สูตรของเขาเขาบอกมาแล้วครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน คือจริงๆแล้วอ่ะ มันคือฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้ฐานกับรู้ความสูง เราสามารถหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานได้เลย เอาเลขมาคูณกัน แต่ทีนี้เมื่อมันเป็นเวกเตอร์รู้รู้ข้างล่างกับรู้ที่มันเอียงๆเนี่ย นี่คือเวกเตอร์สองตัวนะครับ เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ทำมุมกันเซตาองศาเนี่ย เราก็จะใช้ความรู้เรื่องของเวกเตอร์ สูตรของเขาคือขนาดของ u cross v นะครับ ขนาดของเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำหาพื้นที่เนี่ย ให้หาเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v แล้วก็หาขนาดออกมา ก็จะได้คำตอบนะครับว่าพื้นที่เท่าไหร่ ไปดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างอยู่ในหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวอย่างที่ สามสิบแปด หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งมีเวกเตอร์ เอ บี และก็เวกเตอร์ เอ ดี ตามนี้นะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำคือการหาผลคูณเชิงเวกเตอร์ก่อน ก็คือเวกเตอร์ เอ บี cross กับเวกเตอร์ เอ ดี จะได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ วิธีการ cross กันก็เหมือนเดิมครับ เหมือนคาบก่อนๆหน้านี้ อยากได้ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า i นะครับ ให้ปิดแกน x แล้วก็คูณลงลบคูณขึ้น ลบสองคูณสี่เป็นลบแปดนะครับ ลบกับศูนย์ก็จะได้ลบแปด i นะครับ ต่อไปแกน y ปิดตัวนี้ทิ้ง แล้วก็คูณลง สาม สี่ สิบสอง ลบกับศูนย์คูณศูนย์เป็นศูนย์ สิบสองลบศูนย์ได้สิบสอง แต่อย่าลืมว่าตรงที่หน้า j หรือแกน y เนี่ย เครื่องหมายข้างหน้ามันเป็นลบนะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้ สิบสองลบศูนย์ได้สิบสอง แต่มีลบอยู่ข้างหน้าก็กลายเป็นลบสิบสอง แบบนี้ แกน z หน้า k ครับ ตัดทิ้ง ตัดตัว z ทิ้ง คูณลง สาม สาม เก้า ลบกับลบสองคูณศูนย์เป็นศูนย์ เป็นเก้าลบศูนย์นะครับ เครื่องหมายเป็นบวกปกติ ก็ได้บวก เก้า เค แบบนี้ ตอนนี้เราได้เวกเตอร์ที่เป็นผลคูณเชิงเวกเตอร์ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเอาตัวเนี้ยที่ได้นะเอาไปหาขนาดซะ การหาขนาดก็คือเอาเลขมากำลังสองแล้วบวกกันแล้วก็ถอด root นะครับ ก็ลบแปดกำลังสอง ลบสิบสองกำลังสอง เก้ากำลังสอง กำลังสองเสร็จปุ๊บ เอามาบวกกันได้ สองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ทำการถอด square root เนาะ ถอดออกมาได้ สิบเจ็ด ก็ตอบเลยครับ อันนี้คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานที่ว่า เนาะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D เท่ากับ สิบเจ็ด ตารางหน่วย นะครับ หน่วยสุดท้ายเป็นตารางนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เนาะ เป็นพื้นที่ ก็ประมาณนี้ครับ คือหาขนาดของ เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v โอเค ไปดู ในการใช้อันที่สองครับ คือการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็มีสูตรเช่นกันครับ อันนี้คือที่มาของเขานะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปอ่านดูว่ามันมาจากไหนเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะเอานำไปใช้เลย ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ สรุปออกมาแล้วมันคือพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานก็ตามสูตรเมื่อกี้ก็คือ ขนาดของ u cross v อ่า แล้วก็คูณความสูงนะครับ ก็สรุปสูตรสั้นๆก็คือเอาเวกเตอร์ w dot กับ u cross v แต่อย่าลืมว่าปริมาตรค่าออกมาจะต้องเป็นบวกนะครับ ค่าต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้นได้เลขออกมา การ dot กันจะได้เป็นผลคูณเชิงสเกลาร์เป็นเลขก็ ทำการใส่ absolute ซะ แล้วก็ถอด ab ออกมา ค่ามันจะเป็นบวกนะครับ ไปดูตัวอย่าง เนาะ ตัวอย่างนี้อยู่ในหน้า สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มีเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v แล้วก็เวกเตอร์ w อันดับแรกที่เราจะต้องทำก่อนคือหา u cross v ก่อน หา u cross v u cross v ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมจะได้เวกเตอร์ออกมา เพราะนั้น ทำออกมาแล้วเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v เนี่ย ได้ออกมาคือลบ i ลบ หก j ลบ ห้า k ขั้นตอนต่อไปครับ เอาเวกเตอร์นี้ไป dot กับเวกเตอร์ w ตรงนี้ นะครับ dot กันจะได้เป็นตัวเลขเป็นผลคูณเชิงสเกลาร์เนาะ การ dot กันก็ เอาเลขข้างหน้า i ก็คูณกับข้างหน้า i j คูณ j เอ่อ k คูณ k เพราะนั้น หน้า w เป็นหนึ่งคูณกับลบหนึ่ง หนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งคูณกับ ลบหก ได้ลบหกเป็นตัวนี้ สุดท้ายสองคูณกับลบห้าได้ลบสิบก็เป็นตัวนี้อ่า ต่อไปพอได้แล้วก็เอาเลขมาบวกลบกันให้เรียบร้อย ลบหนึ่งลบหกเป็นลบเจ็ดลบเจ็ดลบอีกสิบเป็นลบสิบเจ็ดจะได้ ลบสิบเจ็ด แต่อย่าลืมว่าปริมาตรต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจะใส่ absolute ที่ลบสิบเจ็ดนะครับ คือจริงมันใส่ตั้งแต่แรกกันละ เห็นไหมแต่ทีนี้ถึงขั้นตอนที่จะต้องถอดแอปละ ลบสิบเจ็ด ถอดแอปออกมาได้ สิบเจ็ด ก็สรุปได้เลยว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมหน้าขนานเท่ากับ สิบเจ็ด หน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย เพราะว่าเป็นปริมาตร โอเคเนาะ ก็ประมาณแค่นี้ครับ การหาปริมาตรก็เอาเวกเตอร์ w dot กับ u cross v ตามนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ให้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์ใต้โพสต์นะครับ แล้วก็ทำออกมาแล้วก็ส่งออกมาส่งเข้าที่ใน Live Worksheet เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสักนิดนึงครับ ตัวอย่างของหน้าตาของตัว Live Worksheet ตัวนี้นะครับ ใบงาน หนึ่งจุดสาม ก็จะมีอยู่ สอง ข้อนะครับ หาพื้นที่กับหาปริมาตรตามสูตร ทีนี้ ในตัวเราเห็นครับ อย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่ขวาบนนะครับ ต่อไปก็ในช่องสี่เหลี่ยม ในช่องวิธีทำนะครับ อันนั้นให้ใส่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขมาจากไหนก็ดูได้จากตัวอย่าง ดูได้จากตัวอย่าง ทำคล้ายๆตัวอย่างเลย ก็ใส่เลขให้ถูกนะครับ อะไรเป็นบวก อะไรเป็นลบ อะไรเป็นอะไรยังไงก็ใส่เลขให้ถูกเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดส่ง แค่นี้จบละ อย่าลืมว่าตอนส่งเขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะครับ ตอนส่งนะ โอเค ก็สำหรับเรื่องของเวกเตอร์สามมิติไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นคาบหน้าเตรียมตัวสอบท้ายบทนะครับ เรื่องของเวกเตอร์สามมิตินะคาบหน้าสอบท้ายบทเก็บคะแนนเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไม่มีแล้วครับ ไปทำใบงานเนาะ ไปทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet แล้วก็ใครที่จะส่งงานเก่านะครับ ตอนนี้ครูยังเปิดโพสต์มาอยู่นะครับ มีโอกาสได้ส่งอยู่ก่อนที่จะปิดโพสต์ไม่ให้ส่งนะครับ เพราะนั้นใครที่มีงานค้างแรกๆก็รีบทำซะนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอคาบหน้าสอบนะครับ อย่าลืมคาบหน้าสอบ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ